ทำภารกิจสนุกทุกวันรับของรางวัลต่อเนื่อง กับการ์ดนักเตะสุดคุ้ม ชุด บี ดับเบิลยู ซี ของหายาก และไอเทมอีกมากมายที่ FIFA Online สี่ เท่านั้น คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย หมวกกันน็อกสุดเท่จาก เอ็น เอช เค มาพร้อมชิวใสแว่น สอง ชั้น ป้องกัน ยู วี และรอยขีดข่วน วัสดุเปลือกหมวก เอ บี เอส แข็งแรงรองรับแรงกระแทกได้ยอดเยี่ยม และระบบล็อกสไตล์นักแข่ง ดี ดี Ring มาตรฐานระดับอินเตอร์รองรับการติดตั้งบลูทูธด้วยนะครับ สนใจสั่งซื้อกดลิงก์ด้านล่างรับฟรีเสื้อพร้อมกระเป๋า สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับ โปรแกรมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามันจริงๆครับ ต้องยินดีกับแฟนปืนใหญ่อาร์เซนอลด้วยที่ชนะหล่อๆ สามต่อสอง เหนือยูไนเต็ดไปเมื่อวันอาทิตย์ครับ ฟอร์มยอดเยี่ยมแบบนี้ต้องบอกว่าเข้าใกล้แชมป์พรีเมียร์ลีกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับทีมของมิเกลอาร์เตต้าแล้วก็เป็นเกมที่สนุกระดับ ห้า ดาว ใครที่ไม่ดูชมสดตลอด เก้าสิบ นาทีผมแนะนำให้ไปดู Full Match ย้อนหลังนะครับยูไนเต็ดจะต้องลงเตะ สิบ เกมในรอบ สามสิบสอง วันต่อจากนี้ครับ ให้กำลังใจทีมไปพร้อมๆกัน ถ้าไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของเราและชื่นชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เนื้อหาวันนี้เริ่มที่พูดถึงเกมอาร์เซนอลกันสักหน่อยครับสำหรับผมนั้นเป็นเกมที่สนุกมากๆ ตอนที่พากย์อยู่นี่ต้องบอกว่าแทบจะไม่ได้หายใจเลยครับ มีจังหวะที่ต้องเร่งสปีดเกมเข้าใส่กันทั้งสองทีมนะครับ ตรงกลางเนี่ยวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอด ด้วยความที่เป็นเกมชิงพื้นที่หัวตารางด้วย แล้วก็อาร์เซนอลมีเกมรุกที่ดุดัน ส่วนยูไนเต็ดก็พยายามจะบุกแลกเป็นพักๆ แล้วก็มาโดนช่วงท้ายเกมอีกครั้งหนึ่งต่อจากเกมพาเลซซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นสำหรับมุมมองของแฟนยูไนเต็ดนะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกว่าการที่เกมนี้เราแพ้มาก็มีเรื่องดีๆอยู่บ้าง ทำให้รู้ว่ายูไนเต็ดพัฒนาขึ้นมาอีกระดับแล้วนะครับ เข้าใกล้ทีมหัวตารางมากขึ้น ต้องยกระดับต่อไป และสิ่งที่ต้องแก้ไขก็คือเกมรับในส่วนของการประกบตัว การคุมพื้นที่แดนกลาง การไม่มีคาเซมิโร่ก็ส่งผลชัดเจนว่าสกอตต์แม็กโทมิเน่นั้นแทนในระยะยาวไม่ได้นะครับ กับฟอร์มที่พี่คาเซทำมาตลอดในช่วงหลัง ยูไนเต็ดนั้นเดินทางมาไกลมากในระยะเวลาแค่ หก เดือนของเอริกเทนฮากครับ สิ่งที่ต้องแก้ไขต่อไปก็คือการพัฒนาเรื่องของเกมรับ แล้วก็ขุมกำลังหมุนเวียนตัวผู้เล่น ต้องบอกว่ายูไนเต็ดเมื่อมองไปที่ม้านั่งสำรองในเกมที่เอมิเรตส์สเตเดียมแทบจะไม่มีตัวเปลี่ยนเกมเลยครับ มีแค่อเลฮันโดกานาโชที่รอโอกาสอยู่รวมถึงเฟร็ดซึ่งเทนฮากก็ส่งลงมาในช่วงท้ายแล้ว นั่นเป็นสิ่งที่นักวิเคราะห์มองว่าเทนฮากต้องยกระดับขุมกำลังสำรองด้วยเพื่อให้มีตัวที่จะมาเปลี่ยนเกมในช่วงท้ายหรือว่าเป็นทีเด็ดในเวลาที่เจอสถานการณ์คับขัน เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในเกมนี้ครับเราเห็นทุกคนตั้งใจเล่นพยายามสู้เพื่อทีมบางคนอาจจะมีฟอร์มที่ไม่ดีบ้างฟอร์มที่พลาดในจังหวะสำคัญไปบ้างแต่ทุกคนก็พยายามสู้เต็มที่ในการบุกไปเยือนที่ลอนดอนนะครับเราเห็นว่านักเตะช่วงท้ายนั้นอ่อนล้าเต็มทีแล้วกับการกรำศึกหนักต่อเนื่องมาสามนัดต่อสัปดาห์ผู้เล่นบางคนแทบจะวิ่งช่วงท้ายไม่ไหวแล้วแต่ก็พยายามฮึดสู้จนแพ้แค่สองต่อสามถึงแม้จะแพ้ในเกมนี้แต่แฟนๆยูไนเต็ดไม่ได้รู้สึกเสียใจครับรู้สึกภูมิใจในทีมมากกว่า ประเด็นเรื่องประตูที่สามของอาร์เซนอลนะครับที่น้องๆแอดมินของผมลงให้ในเพจระหว่างที่ผมพากย์บอลอยู่เนี่ยน่าจะเข้าใจได้ไม่ยากถ้าอ่านดีๆนะครับก็คือยอมรับว่าลูกนี้นั้นไม่ล้ำหน้าเป็นลูกที่ถูกต้องแล้วนะครับตามการตัดสินของผู้ตัดสินตีเส้นมาเป็นประตูชัยของอาร์เซนอล จึงเรียนชี้แจงมาที่แฟนๆปืนใหญ่ที่เข้ามาในเพจว่าบางคนอาจจะเข้าใจผิดอยู่นะครับแล้วก็ไปเป็นเรื่องราวใหญ่โตต่างๆนานาก็บอกว่าลูกนี้ยินดีกับอาร์เซนอลด้วยที่ทำได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับบางคนไม่เข้าใจที่น้องๆเขาพิมพ์สื่อก็เลยไปคิดอีกแบบหนึ่งนะบทสัมภาษณ์เทนฮากหลังเกมนะครับก็บอกว่าเราต้องทำให้ดีกว่านี้ เมื่อเราทำได้ก่อนยิงขึ้นนำได้ก่อนเนี่ยแต่ก็เสียคืนกลับไปง่ายเกินเราต้องรู้ว่าเราเปิดพื้นที่ให้พวกเขาเรียนรู้จากสิ่งเหล่านี้ครับแล้วก็หากเราต้องการมาที่นี่เพื่อชัยชนะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่น่าผิดหวังของยูไนเต็ดทั้งสองเกมกับพาเลสและก็อาร์เซนอลเราโดนยิงช่วงท้ายเกมซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่สามารถรับได้เลยนะครับปกติแล้วเราจะทำได้ดีกว่านี้เมื่อเจอสถานการณ์แบบที่เจอมา เกมนี้ตัดสินด้วยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆโอกาสทั้งสองทีมเปิดขึ้นมากมายนะครับเมื่อถูกถามถึงการลุ้นแชมป์เทนฮากย้ำว่าเราไม่เคยคุยกันถึงเรื่องนี้มันมาจากผู้คนรอบตัวและแฟนๆเท่านั้นนะครับทีมโฟกัสไปที่การคว้าชัยชนะทุกเกมก็จริงอย่างที่พูดไปแต่ถ้าเราจะมองถึงแชมป์คุณไม่สามารถพลาดแบบนี้ได้อีกแล้วนะครับ ความคิดเห็นของรอยคีนที่วิเคราะห์เกมนี้ผ่านทางช่องโทรทัศน์นะครับมองว่ามีนักเตะยูไนเต็ดสี่คนที่ผลงานไม่ดีเอาซะเลยครับคือลุคชอว์ อารอนวิสซาก้าเฟร็ดและสกอตต์แม็กโทมิเน่นะครับคีนบอกว่า ยี่สิบ นาทีสุดท้ายเราเจอกับช่วงเวลายากลำบาก ต้องเลือก ว่าใครจะมาลงมาทดแทนในช่วงท้ายเกมแต่ว่าเมื่อมองไปก็ไม่มีใครทดแทนได้เลยครับสำหรับสกอตต์แม็กโทมิเน่นั้นยังไม่สามารถก้าวข้ามปัญหาที่เขาเคยเจอได้นะคีนบอกแบบนั้น ในมุมของแฟนๆเนี่ยมองว่าสกอตเข้าบอลพลาดหลายครั้งนะครับแทบจะไม่ทำให้ตัวเองอยู่ในตำแหน่งที่ดีเพื่อให้เพื่อนจ่ายบอลเข้ามาถึงเขาง่ายๆเลยและมีส่วนกับการเสียประตูด้วยหลายคนก็หวังว่าสกอตจะยกระดับฟอร์มขึ้นมาเหมือนตอนต้นฤดูกาลที่เขาได้ลงเล่นต่อเนื่อง ซึ่งตอนนี้สกอตต์แม็กโทมิเน่เนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับนิวคาสเซิลอยู่นะครับแต่เทนฮากยืนยันว่าจะไม่ปล่อยตัวในตลาดรอบนี้ ส่วนฟอร์มของอารอนวิสซาก้านั้นคีนมองว่านักเตะเล่นเกมรุกหรือครองบอลได้ไม่ดีครับ หลายคนอาจจะบอกว่าเขาเป็นกองหลังที่ดีในเวลานี้ แต่คีนไม่คิดแบบนั้นครับ คีนมองว่าเราเห็นจุดอ่อนของวิสซาก้าแล้ว ทีมควรจะ move on ต่อไปเพื่อมองหานักเตะคนอื่นเข้ามาแทนนั่นคือความเห็นของคีนนะครับ แล้วก็ย้ำต่อไปว่าเราได้ดูฟอร์มของเขามาหลายปี ซึ่งยังไม่เห็นพัฒนาการที่รู้สึกว่ากระเตื้องขึ้นมาบ้างเลยสำหรับตำแหน่งฟูลแบ็กเป็นตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่ในการเล่นให้กับยูไนเต็ด ผมจึงไม่เห็นสิ่งเหล่านั้นจากเขานะครับ คีนวิเคราะห์แบบดูเดือดเผ็ดร้อนสำหรับบิสซาก้านะครับพลพรรคผีแดงก็ต้องมารอดูว่าเทนฮากเนี่ยจะตัดสินใจเรื่องแบ็คขวาอย่างไร เพราะว่าก็มีช่วงที่บิสซาก้าฟอร์มดีขึ้นมาก่อนหน้านี้ แล้วก็มาเจอเกมใหญ่แบบนี้ บางคนก็อาจจะมองว่าเขาอาจจะอ่อนล้าด้วยหรือเปล่าที่ลงเล่นต่อเนื่องมา แล้วก็ ไม่ได้ค่อยมีเวลาพักเพราะว่าเดียโก้ดาโลนั้นเจ็บอยู่นะครับ นี่คือมุมมองของแฟนๆที่ให้กำลังใจบิสซาก้า แต่อีกส่วนก็มองว่า บิสซาก้าเด่นเกมรับ ก็จริงแต่ว่าเมื่อวานนั้นพลาดเยอะจริงๆนะครับในบางช็อตเรื่องของลูกประตู หนึ่งหนึ่ง แล้วก็การคุมพื้นที่ด้านขวา ซึ่งรู้แล้วแต่มุมมองทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับฟอร์มบิสซาก้าก็มาพิมพ์แลกเปลี่ยนกันได้ครับ มาถึงความรู้สึกของลิซานโดมาร์ติเนสที่ทำประตูแรกในสีเสื้อปีศาจแดงในเกมสำคัญได้นะครับเผยความรู้สึกผ่าน ไอ จี ว่า มันไม่ใช่ผลแบบที่เราต้องการเมื่อจบเกมนะครับแต่แน่นอนว่าไม่มีเวลาให้รู้สึกแย่ตั้งหน้าตั้งตาลุยกันใหม่ในนัดต่อไปนะครับแล้วก็บอกว่าเอาเว้ยพวกเรายูไนเต็ดนะครับปลุกพลังเพื่อนๆมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วเขาก็บอกว่าดีใจที่ทำประตูแรกได้ขอบคุณแฟนๆอีกครั้งสำหรับการสนับสนุนในเกมเยือนที่ยอดเยี่ยมนะครับต้องบอกแฟนเพจแฟนช่องก่อนว่าการเดินทางจากแมนเชสเตอร์ไปที่ลอนดอนเนี่ยนะครับถ้านั่งรถไปส่วนตัวหรือว่ารถบัสไปเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงถ้าไม่ใช่การนั่งเครื่องบินนะครับหรือการนั่งเดินทางด้วยรถไฟเพราะฉะนั้นแฟนๆที่ตามมาจากแมนเชสเตอร์มาถึงลอนดอนเนี่ยก็ต้องไปกลับก็ใช้เวลาทั้งวันนะครับในช่วงของการเดินทางหรือบางคนอาจจะค้างที่ลอนดอนก่อนแล้วค่อยกลับวันรุ่งขึ้นถ้าเป็นเกมที่เตะ ช่วงค่ำนะครับ ฟอร์มของลิซันโดเนี่ยเกมกับพาเลซเนี่ยยอดเยี่ยมนะครับช่วยทีมในนัดฉลองวันเกิดเจ็บที่ศีรษะ แล้วก็โชคร้ายโดนตีเสมอช่วงท้ายเกมกับอาร์เซนอลเนี่ยก็ก้มลงไปหม่งตีเสมอให้กับทีมเป็นประตูแรกในสีเสื้อปีศาจแดงนะทุกคนแต่ก็ยังไม่อยู่โดนประตูชัยช่วงท้ายเกมครับเห็นใจลิซันโดเป็นอย่างยิ่งเลยเพราะว่าช่วงสอง สองเกมที่ผ่านมาเนี่ยเขากลับมาเป็นตัวจริงแล้วก็มีฟอร์มที่ดีแต่ทีมยังไม่ชนะก็พวกเราเดินทางมาไกลมากแล้วครับแฟนๆรู้ดีว่ายูไนเต็ดจะดีขึ้นกว่านี้ให้กำลังใจลิซันโดกันด้วยแล้วก็ทัพผีแดงทุกคนนะครับ หลังจบเกมมีบรรยากาศที่น่ารักเกิดขึ้นนะเป็นแฟนบอลวิ่งจากโซนของแฟนอาร์เซนอลมาลงไปในสนามนะครับแล้วก็วิ่งเข้าไปสวมกอดมาร์ติเนซ เจ้าที่ในสนามเนี่ยพยายามนำแฟนบอลคนดังกล่าวออกจากตัว นักเตะแต่เขาไม่ยอมนะครับกอดลิซันโดไว้แน่นเลย มาร์ติเนสเนี่ยแม้จะว่าจะดุดันในสนามนะแต่ก็ใจเย็นมากๆครับมอบเสื้อแข่งให้กับแฟนบอลคนนั้นเป็นของขวัญแล้วก็เดินปรบมือให้กับพลพรรคผีแดงที่ตามมาเชียร์ถึงลอนดอนนะครับส่งสัญญาณว่าให้สู้ต่อไปครับ ขอบคุณวิดีโอจากลอรี่วิเวลด้วยนะครับที่เกาะติดเกมอยู่ในเกมนี้ที่ Emirates Stadium มาถึงความเห็นเผ็ดร้อนของริโอ เฟอร์ดินานด์ที่พูดถึงอันโตนี่ปีกของพวกเราครับที่โชว์ฟอร์มได้ไม่ดีนักในเกมสำคัญตามมุมมองของริโอ เขาบอกว่าอันโตนี่เนี่ย เลี้ยงผ่านใครไม่ได้เลยครับ และก็ตั้งคำถามว่าจะเป็นแบบนี้ตลอดหรือเปล่า เพราะว่าตอนอยู่อาแจ็กเนี่ยเขาเลี้ยงผ่านได้เยอะนะ แล้วก็ริโอพูดถึงโทมัสปาเต้ด้วยว่าปาเต้เนี่ยเข้าถึงบอลอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อมาเปรียบกับอันโตนี่ที่เป็นปีกเนี่ยนะครับลีลาการเล่นยอดเยี่ยมมากๆ แต่ว่าสำคัญคือต้องเลี้ยงผ่านกองหลังให้ได้ด้วยนะครับ ตามข้อมูลของสตัดแมนเดฟ บอกว่าอันโตนี่เนี่ยเลี้ยงผ่านผู้เล่นของอาร์เซนอลได้สามครั้งในครึ่งแรกนะครับ ซึ่งไม่มีใครทำได้มากกว่าเขา ซึ่งดังกล่าวอาจจะมองต่างจากริโอ แต่ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่อันโตนี่เล่นไม่จบ เก้าสิบ นาทีโดนเปลี่ยนออกซะก่อนนะครับ ซึ่งบางคนก็มองว่าพออันโตนี่ออกไปเกมรุกทางขวาก็ดูขาดช่วงไปเหมือนกัน เพราะบรูโน่มาเล่นกับสกอตต์แม็กโทมิเนตรงนั้น แต่บางมุมมองก็มองว่าเทนฮากก็ต้องลองเปลี่ยนอะไรใหม่ๆ เพราะว่าช่วงท้ายในเกมบีบหัวใจแล้วอาร์เซนอลบุกได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองที่ต่างกันของแฟนบอลแล้วก็รวมถึงริโอเองแล้วก็ข้อมูลจากต่างประเทศ มาดูเรื่องราวดีๆกันบ้างครับ ความเห็นของเจมี่ เรดแนปที่ชื่นชมวอลเวคฮอร์สบอกว่าการทำหน้าที่ของกองหน้าตัวเป้ายูไนเต็ดเนี่ยทำได้ดีครับแม้ว่าจะยังไม่มีประตู แต่ก็มีส่วนกับการให้ทีมได้ประตูสองนัดติดนะครับเรดแนปบอกว่ามันเป็นบทบาทเล็กๆน้อยๆแต่ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับเขาพากาเบรียลเนี่ยออกมาด้านซ้ายนิดนึงเปิดพื้นที่ให้แรชฟอร์ดมีช่องยิงประตูในประตู หนึ่งศูนย์ อย่างสวยงามนะครับนี่นับเป็นประตูที่สองของทีมแล้วที่เขามีส่วนร่วมในการเข้าทำนะโดยเฉพาะการเคลื่อนที่อย่างชาญฉลาดและการวิ่งไล่บอล ซึ่งเป็นการช่วยเพื่อนเล่นเกมรับด้วยในจังหวะจำเป็นนะครับที่เวคฮอร์สนั้นถอนตัวลงมาต่ำแล้วก็คอยไล่บอลอยู่ตรงกลาง ด้านข้อเสียของเจ้าตัวเรดแนปบอกว่าต้องปรับปรุงเรื่องการทำประตู แม้ว่าเขาจะอยู่กับทีมไม่นานซึ่งต้องใช้เวลาในการปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมก่อนและก็แผนการเล่นของเทนฮากแต่เชื่อลึกๆว่า ความกระตือรือร้นของเขานะในการเล่นเพื่อทีมจะยิงประตูได้เร็วๆนี้ครับสำหรับฟอร์มของเวคฮอร์ส ต่อกันที่ประเด็นร้อนแรงเมื่อวานครับทำให้แฟนบอลเนี่ยทะเลาะกันเองครับซึ่งไม่ควรเกิดขึ้นเพราะว่ายูไนเต็ดเพิ่งจะพลาดแค่เกมพาเลซกับอาร์เซนอลนะครับก่อนที่ชนะมารวดหลายนัด เพียร์ส มอร์แกนเนี่ยซึ่งเป็นพิธีกรที่เคยสัมภาษณ์คริสเตียโนโรนัลโดนะครับเป็นคนสนิทของ ซี อาร์ เซเว่น เนี่ยออกมาทวิตข้อความในเชิงเหน็บแนมนะครับบอกว่ายินดีกับยูไนเต็ดด้วยนะที่คุณจ้างโค้ชที่หยิ่งผยองมาไม่ให้ความเคารพต่อโรนัลโด ซึ่งเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ตลอดกาลนะครับและเขาก็ลาทีมไปแล้วแล้วสโมสรเนี่ยก็ไปเอาใครก็ไม่รู้มาเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับซึ่ง เพียร์ส มอร์แกนเนี่ยใช้คำว่า ไส้กรอกออสเตรียนะครับหมายถึงวอลเวคคอร์นั่นเอง ก็ทำให้แฟนๆเนี่ยไม่พอใจเลยครับมองว่าไอ้เทนฮากทำเพื่อทีมขนาดนี้นะครับดูแลนักเตะอย่างดีขนาดนี้แล้วก็ทำให้เพียร์ส มอร์แกนเนี่ยโดนโจมตีจากแฟนๆที่ไม่ใช่แฟนคลับ ซี อาร์ เซเว่น นะครับเป็นแฟนคลับของ สโมสรเองนะครับส่วนแฟนคลับของ ซี อาร์ เซเว่น หรือโรนัลโดเนี่ยก็จะมองว่ามอร์แกนน่ะพูดถูกแล้วทำให้สอง ฝั่งเนี่ยทะเลาะกันในโลกออนไลน์ซึ่งผมว่า ในมุมของมอร์แกนก็ไม่ควรจะมาโพสต์แบบนั้นเพราะว่าเรื่องของโรนัลโดเนี่ยผ่านไปแล้วครับในมุมของโรนัลโดเขาก็คิดแบบหนึ่งเทนฮากคิดแบบหนึ่งกับการที่เวคคอร์เพิ่งมาแล้วเขามีประโยชน์ต่อทีมมากมายในการไล่ข้างบนนะครับช่วยทีมพักบอลแดนหน้าซึ่งไม่รู้ว่า เพียร์สมอร์แกนเนี่ยได้ดูเกมหรือเปล่านะครับแต่การหูมาเขียนว่าไส้กรอกออสเตรียเนี่ยมันก็เหมือนเป็นเชิงดูถูกหน่อยๆแฟนๆยูไนเต็ดที่อยากปกป้องเทนฮากให้กำลังใจเทนฮากเนี่ยก็ออกมาพร้อมจะ ต่อสู้เพื่อเทนฮากกับสิ่งที่เขาทำเพื่อทีมในระยะเวลาแค่หกเดือนนะครับมีคนที่ คิดไม่เหมือนเพียร์สมอร์แกนครับคือเทอร์รี่อองลีนะครับเขา ให้ความเห็นในเชิงบวกกับเอริกเทนฮากอองลีมีความสุขกับสิ่งที่อาร์เซนอลชนะเกมนี้ได้นะครับแต่ว่าเขาบอกตามตรงเลยว่าผมเป็นแฟนตัวยงของเทนฮากนะครับและผมชื่นชอบเขามาก เขาเป็นโค้ชที่ผมแนะนำให้โจลาปอต้าเนี่ย ดึงไปที่บาร์เซโลนาตอนที่โรนัลด์คูมันออกไปนะนี่คืออองลีบอก เขาเป็นคนอัจฉริยะครับแล้วก็วันนี้เราได้เห็นทีมที่มีพัฒนาการสามปีก็คืออาร์เซนอลนั่นเองเปรียบเทียบกับทีมที่มีพัฒนาการแค่หกเดือนคือทีมยูไนเต็ดของเทนฮากรวมถึงว่าอาร์เซนอลได้พักมาหนึ่งสัปดาห์เต็มนะครับกับทีมที่พักแค่ สองถึงสาม วัน แต่แมนยูไนเต็ดยังสู้กันแบบตัวต่อตัวแล้วก็ทำให้เขาเซอร์ไพรส์มากนะครับอองลีบอกแบบนั้นอองลียังบอกต่อไปว่าเขาคิดว่าอาร์เซนอลจะดูดีกว่าในเกมนี้นะครับตั้งแต่เริ่มเกมแต่เขาบอกว่าเขาคิดผิดครับยูไนเต็ดครองบอลได้ดีเหมือนกันในครึ่งแรกและก็ต้องให้เวลาเทนฮากต่อไป เดินหน้า สนับสนุนเขาในตลาดซื้อขายและยูไนเต็ดจะเป็นทีมที่พวกคุณคิดถึงเลยหรือว่ามองข้ามไม่ได้เลยนะครับอองลีเผยต่อเกี่ยวกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันด้วยเขาบอกว่าผมจะไม่ดูถูกหรือดูหมิ่นเซอร์อเล็กแน่นอนนะครับแต่ว่าเทนฮากเนี่ยทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วคือพวกเขาเล่นฟุตบอลในแบบที่เขาต้องการนะครับดึงดูดมากกว่าการคุมทีมภายใต้เซอร์อเล็กด้วยซ้ำนะครับนี่คือสิ่งที่อองลีย้ำให้แฟนๆยูไนเต็ดได้สบายใจทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับวิดีโอในวันนี้ก็พิมพ์มาแลกเปลี่ยนกันได้ครับแม้ว่าจะแพ้แม้ว่าจะสะดุดไปสองนัด เชื่อว่าเทนฮากจะเน้นย้ำกับนักเตะให้ทำให้ดีขึ้นแล้วก็กลับมาสู่เกมเส้นทางของตัวเองให้ได้ในช่วง ต่อจากนี้ครับมีเกมกับ Forest รออยู่ในวันพุธต่อพฤหัสบดีในลีกคัพรอบรองนะครับอย่าลืมเชียร์กันต่อ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเรานะครับท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดดิ่งให้ด้วยนะครับมีห้าช่องทางให้ติดตาม YouTube Facebook TikTok Twitter แล้วก็ ไอ จี ครับเราพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ รวมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกันและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ